สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับสูตรที่ 4 นะเลขเด็ด เคลียร์ล่าง เข้าทุกงวดยังไม่หลุด ไว้ใจได้สบายหรือ ให้เบลอนี่ยังไงไม่รู้ เรียกว่าสบาย ใจหายห่วง ยังไม่เคยผิดกับสูตรนี้29 งวด หรือว่า30นะ งวดที่ 1 796 ออก 46 ดูดีๆนะครับจับคู่เอาเองด้วยนะอย่ารอแต่อาจารย์ เพราะอาจารย์ ก็ยังทำภารกิจอยู่ครับยังไม่ได้สรุปให้ ใครเก่ง ก็สรุปไปก่อนนะไปดูหลายช่องแล้ว ช่วยตัวเองด้วย งวดที่ 2029 ออก 28 อาจารย์ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นครับไม่ได้เจ้ากี้เจ้าการจับให้นะ จับเองไปเลย463 ออก 94 เวลาผิด เกิดอาจารย์จับผิด เดี๋ยวมาโทษกันอีกครับ ยังไงก็จับไปก่อนถ้าอาจารย์ว่างแล้วจะมาจับ พอเป็นพิธีให้นะครับ807 ออก 37 วันที่ 5 ครับ574 ออก 59 วันที่ 6 807 ออก 00 งวดที่ 7 241 ออก 32 มันก็จริงอยู่นะงวดที่แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าปล่อยหลักหน่วย สูตรที่ 1 ให้จับกันเองเนี่ย ก็โดนทั้งบางเลยนะ ดีที่อาจารย์วิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข เนี่ยมันน่า เบื่อไอ้พวกที่ชอบเร่งอ่ะ จะเอาแต่ด่วนได้ แต่ไม่รู้ว่าเลขนี่ก็ยังต้องวิเคราะห์อยู่ที่จะโพสต์แต่ละครั้ง แต่ละสูตรแต่ละกลุ่มนะ ถ้าโพสต์ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ตะครุบแล้วเอาไปใช้ได้เลย ก้างติดคอตาย อย่าทำแบบนั้นครับค่อยๆดูค่อยๆฟัง การวิเคราะห์ หรือถ้าดื้อก็จับไปก่อน ไม่มีใครว่าแต่ว่าอย่ามาโทษกันทีหลัง สารพัดสารเพคอมเมนต์แต่ละคนนี่ งวดที่ 9130 ออก 61 ครับ เพราะฉะนั้นไอ้คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน นะ แล้วก็ช่วยตัวเองด้วยเป็นหลักนะแล้วก็ดูอาจารย์ไป อาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคนออกหวยเองนะครับ เป็นคนคำนวณ คาดว่าน่าจะเป็นแค่นั้นเองไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่ผู้รู้ไม่เกี่ยวกับกองสลาก คำนวณ241ออก21บังเอิญมันก็ตรงก็ถือว่าโชคดีไปครับ ถ้างวดไหนไม่ตรงก็ถือว่าซวยไปอย่ามาเชื่อกัน 100% นะ ดูพอเป็นนั่นได้ ถ้าอาจารย์แม่นจริงป่านนี้รวยล้นฟ้าไปแล้วกี่ ปอร์เช่ ไปนั่งออกสูตรหวย โรงแรม5ดาวนะครับ หรือว่าไปอิตาลีบ้างไปญี่ปุ่น โตเกียว ไปเที่ยวรอบโลกนะ ซื้อเครื่องบินส่วนตัวนะคิดให้ดีคิดให้เป็นครับ352ออก23แต่หวยมันก็เข้าอยู่นะ แต่ว่าจับไม่ถูกทุกงวดหรอกนะ คุณต้องใช้บุญบารมีที่สร้างสมกันมา ที่คุณไปท่องยุทธภพ YouTube ไปดูหวย ไอ้ที่เขาลงให้ดู บางคน ผู้ติดตาม 4-5 แสนเลยนะ มาคนนั้นตัวคนนี้สูตรคนนั้นสูตรรวมแล้ว ครบ100ตัว ที่ของอาจารย์นี่ให้นิดให้หน่อยให้มันชนกัน มันเสือกบอกว่าครบ10ตัว352กับออก54งวดที่16 463ออก32สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่ต่อ คาดว่านะ36ออก36นะ130แต่ถ้าผิดก็คือผิดครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ แต่อาจารย์แม่นกว่าไอ้พวกนั้นนะที่วิเคราะห์บอลอีกนะ อันนั้น ประตูมันก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้พวกวิเคราะห์ หุ้นอะไรพวกนั้นก็ นะ ของอาจารย์ยังใกล้เคียงกว่านะ352ออก85นะ ไม่ได้ พาไปทางนั้นนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบ807ออก06ถ้าไม่เปรียบไม่เทียบไปฟังเนี่ยมันก็ไม่ฟังกันนะ หลับหูหลับตาบางที เชื่อแล้วพอผิดก็หลับหูหลับตาด่า บ่นอาจารย์เจอมาอยู่918ออก87มา8นะครับ จับคู่น้อยชุดนี่ก็รายปีนะครับ รายปีถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะ คุณต้องเอาข้อมูลจับด้วยอะไรด้วย แต่อาจารย์ให้น้อยชุดบางทีเข้านะชุดเดียวนี่ ล่อกันไปเกินครึ่งล้านเลยบางที21ครับ130ออก20มา0 22 685ออก06มา6 23 918ออก91นี่มา2ตัวนะ บางทีมันฟลุกนะมา2ตัวนะ เป็นการทำสูตรย้อนหลังนะครับ คำนวณหาย้อนหลัง บางทีก็เดินหน้ามันก็เข้าอยู่แต่สูตรนี้นี่ ใช้มา ยาวนานเหมือนกันนะเป็น10 งวดนะครับ และพร้อมที่จะหลุดได้ทุกเมื่อ วันที่25 807ออก50มา0นะ26 463ออก63 27 241ออก31มา1 28 352ออก58ครับ5มา เนี่ย6หาม4รถพยาบาลมารับเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้วครับ6หาม4หามขึ้นรถไปแล้วเมื่อกี้ แต่ข้างล่างยังเดินปกติอยู่นะครับ58มา5อันนั้นนอกเรื่องนะ29 574เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ย มันมีอยู่เห็นไหมครับออก77เนี่ย ฮะ บางคนนี่มาสบประมาทมาดูถูกไว้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ พอหวยออกนี่ หายหัวไปไหน เนี่ยตอนนี้463ครับ มาดูครับ463นี่มัน เลขเด็ดงวดวันที่16ตุลา68นะครับ คุณถูกใจไหม ชอบหรือเปล่า ฮะพิมพ์ออกมาบ้าง เคาะคีย์บอร์ดออกมา ใส่ตัวเลขก็ได้ตัวหนังสือตัวเดียวก็ได้ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือเลย จิ้มมาอะไรก็ได้ครับที่จิ้มโดนน่ะ ถ้าฟังเป็นอย่างเดียวเขียนไม่เป็นไม่รู้อะไรเลยเนี่ย463นี่คือสูตรที่4วิเคราะห์ เจาะลึกเลขล่างครับหวยรัฐบาล ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินมีทอง เป็นกระสอบเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ คุณจะได้สมหวัง กับการดูสูตรหวยแล้วก็ จะได้นำไปซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมาย รัฐบาลไทย โอเคครับ